เอาละครับ ตอนนี้นะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาปล่อยปลานะครับ ผมเองวันนี้ก็จะปล่อยปลาอะไรนะปลาสวายนะครับ อยากจะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้บุญตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มีความสุขมีความเจริญนะครับ แล้วก็ สังเกตให้ดีนะฮะที่นี่เนี่ยเราไม่ต้องเดินลงไปถึงชายฝั่ง ไม่ต้องลงไปถึงตลิ่งนะครับ มีท่อส่งปลานะครับ ท่อนี้นะก็จะส่งปลาเนี่ยไปเขาเรียกไปลงสู่แม่น้ำลำคลองนะครับ ให้ปลาเนี่ยเขาเรียกได้เจริญรุ่งเรืองให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ให้ปลาเนี่ยได้เติบโตได้เขาเรียกว่า อ่าฮะได้มีชีวิตรอดปลอดภัยนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ เอาละครับ ดู <laughs> ไปถึงนู่นเลยปักแป๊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 ก นะฮะไม่รู้ลงไปหมดไหมเดี๋ยวเราเอาน้ำส่งนิดนึงถ้าทางจะลงไปไม่หมด อ่ะลงไปหมดแล้วนะครับเพราะแล้วนะโอ้โหปลาไม่ทันลงไปนกมาเตรียมเลย นะโอเคนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ